เดี๋ยวผมขอถามหน่อย ถ้าวันหนึ่งคุณไม่มีผมมายืนบนเวทีด้วยคุณจะเป็นยังไง อันนี้ผมถามจากใจ ถ้าสมมุติวันหนึ่งคุณไม่มีผมมายืนอยู่บนเวทีกับคุณ ผมหายตัวไปเลย แล้วให้คุณออกงานคนเดียวร้องคนเดียว คุณจะว่ายังไง
ถ้าวันนั้นมันเกิดขึ้นจริงๆ ผมคิดว่า ผมอาจจะไม่ได้ยืนอยู่บนเวที เพราะว่า จุดเริ่มต้นของผม คือมันยืนอยู่บนเวทีคู่กับคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างประสบการณ์ทุกๆอย่าง คุณค่อยๆสอนค่อยๆให้ผมเรียนรู้ขึ้นมา ผมไม่เคยชอบการร้องเพลงเลย ผมไม่เคยรักมัน จนวันหนึ่งผมได้มาตกหลุมรักในการร้องเพลง
ก็แสดงว่า ไม่ให้ไปที่ไหนใช่ไหม ถ้าคุณพูดแบบนี้ ผมก็อยากจะร้องเพลงกับคุณอยู่บนเวทีนี่แหละ ต่อไป แล้วผมจะพาคุณร้องเพลงต่อจากนี้ อยากให้ทุกคนรอฟังครับ